เอิง เอิงเอย ชนะสองสร้างโบสถ์วัดพระธรรมกาย แผ่ธรรมไป แผ่ขยายทุกที่อาสา ตามคำสั่ง หลวงปู่ท่าน บัญชามา ผู้สืบทอดวิชาพาธรรม ไป ชนะสามสร้างพระมหา ธรรมกายเจดีย์แผ่ขยายทำครานี้ สว่างสวยเข้าสู่ยุค ทินกาขาวชาวศิวิไล